สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปฝึกพูดฝึกฟังภาษาอังกฤษกับเพื่อนฝรั่งกันต่อนะคะ เราไปฝึกกันเลยค่ะ Now, I think you probably got off work, right? Now, I think you probably got off work, right? ตอนนี้ฉันคิดว่าคุณคงเลิกงานแล้วใช่ไหม ศัพท์ค่ะ Now ตอนนี้ think คิด probably อาจจะ got off work เลิกงานแล้ว right ใช่ไหม อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงคำว่า probably นะคะ ที่เราใช้ probably ก็เนื่องจากว่าเราคิดว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะเลิกงานแล้วนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Now, I think you probably got off work, right?
Ten more minutes, but I can answer now because there's three of us here.
ฟังอีกทีนะคะ
Ten more minutes, but I can answer now because there's three of us here.
แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ หลังจากเพื่อนฝรั่งพูดจบ ขอให้เพื่อนๆพูดตามเลยนะคะ หรือไม่ก็จดลงสมุดนะคะ ในสิ่งที่เราได้ยิน ช่วงนั้นไม่ได้ใส่เสียงเข้าไปนะคะ เพื่อนๆจะได้ฝึกทักษะการฟังและการพูดค่ะ เพราะKhunYaTuaLekฝึกด้วยวิธีนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปฟังคำอธิบายนะคะ และฝึกพูดตามอีกทีหลังจากที่เราเข้าใจเนื้อหาแต่ละส่วนแล้วนะคะ และก็กลับมาฝึกซ้ำๆๆนะคะ ฝึกจนเบื่อ ที่เบื่อก็เพราะว่าเราเข้าใจหมดแล้วนะคะ แล้วก็จำได้แล้วนะคะ
Ten more minutes, but I can answer now. Ten more minutes, but I can answer now.
Ten more minutes, but I can answer now. อีกสิบนาที แต่ฉันสามารถตอบได้ตอนนี้ ศัพท์นะคะ ten สิบ more อีก minutes นาที เติม s เนื่องจากมีมากกว่าหนึ่งนาที but แต่ can สามารถ answer ตอบกลับ now ตอนนี้ เราไปพูดพร้อมกันนะคะ Ten more minutes, but I can answer now. ฟังอีกทีนะคะ
Ten more minutes, but I can answer now
ส่วนต่อไปค่ะ
because there's three of us here.
Because there's three of us here.
Because there's three of us here. เพราะมีพวกเราอยู่กันสามคน ศัพท์นะคะ Because เพราะว่า there's ก็คือ there is นะคะ มี three สาม of ของ us เรา here ที่นี่ อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงคำว่า there's นะคะ ซึ่งก็คือ there is นะคะ แปลว่ามีนะคะ คือฝรั่งมักจะใช้คำว่า there is ติดปาก ไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ในที่นี้เป็นพหูพจน์ จริงๆก็ควรจะเป็น there are นะคะ เพราะมีสามคนนะคะ แต่ฝรั่งเขาก็ใช้ there is จนชินแล้วนะคะ ก็เข้าใจได้ค่ะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Because there's three of us here. ฟังอีกทีนะคะ
Because there's three of us here.
เราไปพูดโดยรวมพร้อมกันอีกทีนะคะ Ten more minutes, but I can answer now because there's three of us here. ไปฟังอีกทีนะคะ
Ten more minutes, but I can answer now because there's three of us here.
I have a lot of conversations I'd like to talk to you, but I'm afraid it will disturb you. แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ I have a lot of conversations I'd like to talk to you. ฉันมีบทสนทนามากมายที่อยากคุยกับคุณ ศัพท์นะคะ Have มี a lot มาก conversation บทสนทนา I'd like ก็คือ I would like ฉันต้องการ talk คุย อยากให้เพื่อนๆ สังเกตตรง talk to you นะคะคำว่าคุยกับเราใช้ talk to นะคะ อย่างเช่นอันนี้ talk to you หรือเราคุยกับฉันก็คือ talk to me นะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ I have a lot of conversations I'd like to talk to you. ส่วนต่อไปค่ะ But I'm afraid it will disturb you. But I'm afraid it will disturb you. แต่ฉันกลัวมันจะรบกวนคุณ ศัพท์นะคะ But แต่ afraid กลัว it มัน will จะ disturb รบกวน ย้ำนะคะให้เพื่อนสังเกตตรงคำว่า I'm afraid นะคะ afraid เป็นคำที่บอกความรู้สึกว่ากลัวใช่ไหมคะ ใช้กับ verb to be นะคะ verb to be ในที่นี้ก็คือ am นะคะ และคำว่ารบกวน disturb ซึ่งจริงๆ รบกวนก็มีหลายคำนะคะ แต่ที่ใช้คำนี้ก็เพราะว่าเห็นฝรั่งใช้บ่อยนะคะ เวลาดูหนังนะคะ ได้ยินคำนี้บ่อยก็เลย ก็เลยก๊อปปี้เขามาใช้ค่ะ และเพื่อนฝรั่งก็เข้าใจในสิ่งที่เราพูด ก็แสดงว่าใช้ได้นะคะ เพราะถ้าคำไหนที่ใช้ไม่ได้ เพื่อนฝรั่งเขาก็จะแก้ให้นะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ But I'm afraid it will disturb you. เราไปพูดโดยรวมพร้อมกันอีกทีนะคะ I have a lot of conversations I'd like to talk to you, but I'm afraid it will disturb you.
Well, I'm home, so just send whatever you want. Now I want to know what they are. Don't ever be worried about talking.
ฟังอีกทีค่ะ
Well, I'm home, so just send whatever you want. Now I want to know what they are. Don't ever be worried about talking.
แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ
Well, I'm home, so just send whatever you want. Well, I'm home, so just send whatever you want.
Well, I'm home. So just send whatever you want. ฉันอยู่บ้านแล้ว ดังนั้นคุยอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ ศัพท์นะคะ I'm home ฉันอยู่บ้าน So ดังนั้น just แค่ send ส่ง whatever อะไรก็ตาม อะไรก็ได้ want ต้องการ อยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงคำว่า well นะคะ คำนี้มันเป็นเหมือนคำติดปากนะคะของฝรั่งนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับภาษาไทยก็น่าจะประมาณว่า เอิ่ม อะไรประมาณนี้นะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Well, I'm home, so just send whatever you want. ฟังอีกทีนะคะ
Well, I'm home, so just send whatever you want.
ส่วนต่อไปค่ะ
Now I want to know what they are. Now I want to know what they are.
Now I want to know what they are. ตอนนี้ฉันอยากจะรู้ว่ามันคือเรื่องอะไร ศัพท์นะคะ Now ตอนนี้ Want ต้องการ Know ทราบ What อะไร They พวกมัน Are คือ เราไปพูดพร้อมกันนะคะ Now I want to know what they are. ฟังอีกทีค่ะ
Now I want to know what they are.
ส่วนต่อไปค่ะ
Don't ever be worried about talking. Don't ever be worried about talking.
Don't ever be worried about talking. อย่ากังวลกับการพูดคุย ศัพท์นะคะ Don't ever อย่าเลย Be worried กังวล About เกี่ยวกับ Talking การพูดคุย อยากให้เพื่อนสังเกตคำว่า ever นะคะ ประโยคนี้ถ้าไม่มีคำว่า ever ความหมายก็เหมือนเดิมนะคะ ที่เพื่อนฝรั่งเขาพูด ever ก็เพราะว่ามันทำให้ได้อารมณ์อะค่ะ อย่ากังวลไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Don't ever be worried about talking. ฟังอีกทีนะคะ
Don't ever be worried about talking.
เราไปพูดโดยรวมพร้อมกันอีกทีนะคะ Well, I'm home, so just send whatever you want. Now I want to know what they are. Don't ever be worried about talking. ฟังอีกทีค่ะ
Well, I'm home, so just send whatever you want. Now I want to know what they are. Don't ever be worried about talking.
ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่รับชมและรับฟังและร่วมฝึกไปกับKhunYaTuaLek แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย